เย้เอาละครับผมอยู่ด้วยกันต่อยังไม่ไปไหนนะฮะเมื่อกี้นี้ได้ดูกันไปแล้ว Double Track นะครับสองเพลงจากพิจิกาเดี๋ยวช่วงนี้เราจะมาเล่นเกมกันดีกว่านะครับผมเพราะว่าพิจิกายังอยู่กับเรานะฮะในช่วงนี้เล่นเกมนะครับตอบคำถามง่ายๆกับเกมอยู่ๆก็มาปรากฏตัวในเพลงสองสายเขารออยู่แล้วมาเลยสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
ทิพย์ค่ะ
ทิพย์
ทิป
ทิพย์ค่ะ
อ่าอ่าน้องทิพย์จ๋า
ค่ะ
อยู่กรุงเทพใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่อ่ะมีอะไรอยากคุยกับพี่พิจักรพิจิกาไหมจ๊ะ
อืม
ก็ชอบเพลงพี่เขาทุกเพลงอะค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
อื
ขอบคุณมากค่ะ
มเยี่ยมมาก
Happy New Year นะคะ
ค่ะ
<laughs>
อ่างั้นชอบทุกเพลงนี้เดี๋ยวต้องตอบได้แน่ๆมาถึงสายที่สองครับสวัสดีครับ อ่าสักครู่สักครู่แป๊บหนึ่ง
รอแป๊บหนึ่งนะคะ
อ่า ชวนคุยก่อนชวนคุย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 
<laughs> อยู่แถวไหนคะทิพย์
อยู่รัชดาค่ะ
อ๋อเขาบอกเมื่อวานฝนตกน้ำท่วมเหรอ
อ๋อ รัชดาแค่นี้เอง ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
เหรอคะรัชดาเหรอคะ
เมื่อวานผมอยู่ตรงรัชดาเหมือนกันกำลังออกกำลังกายอยู่เลยฝนตกตุ้ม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 อยู่ตรงรัชดาช่วงไหนครับ
อ๋อ
ตรงสอนอสุทธิสารนะคะ
อ๋อ
ตรงสอนอสุทธิสารอ๋ออยู่ในสอนอเลยอะครับโอ้โห
<laughs> แรง
ดีเนาะ โอ้มีอาหารการกินครบถ้วน
มีเรื่องอะไรก็วิ่งไปหา <laughs> พี่เขาที่สอนอไม่ใช่
<laughs> เออ นะพี่ก็สนิทกับแหมกับพวก
แถวนั้นใช่ไหมคะ
แถวนั้นใช่พี่ติดคุกมาก่อน
<laughs>
<laughs> เออไปกินข้าวแดงพี่ไหม
มาแล้วมาแล้ว <laughs> เอาเอาไม่ได้
<laughs> เอาอ่ะทิพย์ถือสายก่อนมาถึงสายที่สองสวัสดีครับ
ฮัลโหล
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 โอ้โหลชื่ออะไรครับ
โอ้อ่าชื่อพลครับ
พล
พล
พลใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้พลพล อ่าอยู่บ้านแล้วไปเรียนมาฝนตก
อ๋อยังอยู่ที่ทำงานอยู่เลยครับ
ยังทำงานอยู่
เอ๊ะ
ทำไม
อ๋อพอดี
ไม่
เสียงมันฝน
เลิกงานครับแต่ว่าคือยังยังอยู่ที่ที่ออฟฟิศครับ
ยังอยู่ที่ออฟฟิศอยู่
อ๋ออันนี้จะแอบโทรใช่ไหมคะ แอบโทรหรือเปล่าคะ
ก็ ก็ไม่เชิงครับ
ไม่เชิง
เอ๊ะก็ไม่เชิง
อ่ะกติกาง่ายๆครับนี่ในเพลงเนี่ยนะครับในคำถามเนี่ยพี่ผมจะให้ทุกคนเนี่ยให้ทั้งสองคนนี้ได้จับผิด นี่คนไหนจับผิดได้แล้วก็ตอบเนี่ยนะครับตอบถูกก็จะรับรางวัลไปอ่าเขาเรียกว่าต้องสะสมคะแนนกันด้วยเพราะมีห้าข้อ
ค่ะ อืม
นะฮะมีห้าข้อใครได้มากกว่าก็รับอของรางวัลไปนะครับทีนี้ถ้าจะตอบต้องรีบพูดชื่อตัวเองขึ้นมาก่อน
อืม
นะ
อืมครับ
ทั้งพลนะครับแล้วก็ทิปเลยนะฮะถ้าจะตอบต้องรีบพูดชื่อตัวเองนะจ๊ะ พร้อมแล้วข้อหนึ่งครับ ในเพลงนิดหนึ่งเนื้อเพลงไหนถูกต้อง ฟังดีๆนะ หนึ่ง คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดหนึ่ง สองคนมีความรักมักจะฉีดโบท็อกซ์ทำให้หน้าตึง
ทิปค่ะ
เออพล
ทิปก่อนตอบว่า
ข้อข้อหนึ่งอะค่ะ
ข้อหนึ่งครับ
ผู้หญิงเร็วกว่านะ <laughs> เออถูกต้องค่ะ
ถูกไหมครับ เย้
อ่ะน้องพลต้องเร่งแล้วนะคะ
นี่
ครับ
นะอันนี้คือเนื้อเพลงที่ถูกต้องว่าคนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึงแต่ความเป็นจริงแล้วข้อสองอาจจะถูกกว่านะครับคนความรักมักจะฉีดโบท็อกซ์ทำให้หน้าตึง
ใช่ เออ
อันนี้ดู เอออย่างงี้ข้อสอง
เออเออ
ข้อสองนะในเพลงเหงาอยู่ดีมีท่อนหนึ่งในสองท่อนนี้ผิด
ค่ะ อืม
หนึ่ง มีแฟนก็เหมือนมากมีทำไมฉันสวยอย่างนี้สองมีแฟนก็เหมือนไม่มีทำไมฉันเศร้าอย่างนี้
ทิปค่ะ
โอ้ยทิปก่อนเลยทิปตอบว่า
ข้อสองป่ะคะ
ข้อสอง้
เย ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องนี่ที่
คุณพลต้องเร่งหน่อยนะ
เออจริงๆแล้วนี่ก็คือมีแฟนก็เหมือน
ไม่ม
ไม่มี
ี ทำไมฉันเศร้าอย่างนี้
ทำไมฉัน นี่
อ่า
นะต่อไปครับ ข้อสาม ในเพลงอยู่ๆก็มาปรากฏตัวในหัวใจมีท่อนหนึ่งในสองท่อนนี้ที่ผิด
ค่ะ
หนึ่ง จากที่ไม่ใช่ก็กลายเป็นชอบกลายเป็นคำตอบของใจฉัน สอง จากที่ไม่ชอบก็กลายเป็นใช่กลายเป็นคำตอบในใจฉัน
ทิปค่ะ
พลครับ
โอ้โหเอาทิปก่อนอีกแล้วอ่ะ
โอ้โห
ข้อสองป่ะคะ
ทิป ทิปตอบข้อสอง
ข้อแรกข้อแรกยังไงนะคะคำตอบของ
ข้อแรกคือ จากที่ไม่ใช่ก็กลายเป็นชอบกลายเป็นคำตอบของใจฉัน
อ่าแล้วข้อสอง
ข้อสองจากที่ไม่ชอบก็กลายเป็นใช่กลายเป็นคำตอบในใจฉัน
อ่าทิปตอบเลยนะคะ
ข้อสอง
ผิด
เย้
จากที่ไม่ชอบก็กลายเป็นใช่กลายเป็นคำตอบของใจฉันอ่า
อ่าเพราะฉะนั้นนะครับผมก็ตอนนี้ที่มีอยู่สองคะแนน
อ่า
ต่อไปข้อต่อไปครับ ผลต้องอาจจะต้องรีบเร่งนิดนึงนะ
โอเคครับ
ข้อนี้ไม่มีเนื้อเพลงนะครับแต่ให้ตอบให้ถูก ในเพลงไม่ใช่ผู้ชายทำไมนางเอกเนี่ยถึงไม่ได้บอกความในให้รู้ทุกสิ่ง
น้องเขาเกิดทันไหม
เออ เคยฟังเปล่าเพลงไม่ใช่ผู้ชาย
น้องเกิดทันไหมคะ
เคยฟังค่ะ
ทิป เคยฟังพ้นนะ
อืมไม่ไม่แน่ใจครับ
โอ้โห อ่าไม่เป็นไรอ่าลองดูลองลองลองเดาดูนะในเพลงนี้ทำไมนางเอกถึงไม่ได้บอกความในให้รู้ทุกสิ่ง
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือแบบเอามาจากเนื้อเพลงเลยนะเนี่ย
อ่า
หนึ่งเพราะเป็นผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายสองเพราะเป็นผู้หญิงที่ไม่ชอบผู้ชาย
ข้อสองทิปป่ะ
พล
อ่าต้องรีบพูดชื่อตัวเองก่อนไงทิปทิปทิป ทิปตอบว่า
ข้อสองป่ะคะ
เพราะเป็นผู้หญิงที่ไม่ชอบผู้ชายเออแล้วถ้างั้นพลพลลองตอบไหม พลจะตอบข้อหนึ่งหรือข้อสองเมื่อกี้ที่ตอบมา
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีข้อหนึ่งตอบว่าอะไร
ข้อหนึ่งเพราะเป็นผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชาย สองเพราะเป็นผู้หญิงที่ไม่ชอบผู้ชาย เมื่อกี้พลจะตอบอะไรอ่ะ
งั้นผมเลือกข้อหนึ่งแล้วกันครับ
อ๋ออ่ะอ่ะ
ตกลงยังไงคะกติกานี้เรายังไงดี
นั่นน่ะสิข้อนี้ให้ไหม
เราจะยอมให้ไหม
อ่าให้ให้แล้วกันให้แล้วกันให้แล้วกัน
อ่ะให้ให้คุณพลแล้วกันนะคะ
อ่า
อ่า เพลง
นี่จริงๆแล้วคำตอบคือข้อหนึ่งใช่ไหมครับเพราะเป็นผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายเพราะว่าในเนื้อเพลงเลยใช่ไหมครับ
สมัย ทำวงเลย ข้อหนึ่งค่ะ ใช่
อ่า
เป็นผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายไม่ใช่ผู้ชายอ่า
นี่ ข้อต่อไปข้อสุดท้ายแล้วข้อสุดท้ายเร็วนะข้อสุดท้ายถามกวนๆง่ายๆว่าในเพลงแสงสุดท้ายเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องอะไร
ค่ะ
หนึ่งวัยรุ่นพันลิ้นสองวัยรุ่นพันล้าน
ทิปค่ะ
พลครับ
ทิปก่อนตอบว่า
ข้อสองค่ะวัยรุ่นพันล้าน
มัวแต่ขำ
ผมอยากดูเรื่องนี้จังเลยอ่ะ
ครีเอทีฟ ครีเอทีฟเจ๋งมาก
วัยรุ่นพันลิ้น อยากดูจังเลย
ถูกต้องค่ะ เย้
เราตั้งชื่อให้ว่า พังซีเครต วัยรุ่นพันลิ้น
ทั้ง ทางทางใช่ไหม
พังซีเครต
ทาง secret
ไม่ใช่ Top Secret นะโอเคเพราะนั้นนะครับน้องทิพย์ได้รับรางวัลไปนะฮะซีดีจากพิจิการับไปเล
อ่า เย
ย้ ยินดีด้วย ส่วนพลไม่เป็นไรนะวันหลังร่วมสนุกกันใหม่นะ โอเคอะไรนะขอเพลงเหรอ อ๋ออ่าโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอให้เรารีบละ
อ่าค่ะ รีบลา
ฝากผลงานนิดนึงสุดท้ายก่อนไปนะครับผมในวันนี้ครับ
ค่ะก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะคงจะส่งมาให้ทาง Channel V เรื่อยๆนะคะสำหรับอัลบั้มเต็มอัลบั้มพิจิกาก็วางแผงเรียบร้อยแล้วนะคะสามารถดาวน์โหลดได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามกดโทรออกด้วยนะคะจุดนี้หรือว่าจะเข้าไปคลิกไลค์ใน
อืม ครับ อืม อ่าต้องโทรออกด้วยถูกต้อง
Facebook ก็ได้นะคะพิจิกาแฟนเพจค่ะ
อ่านะครับวันนี้นะฮะเราได้รับรู้ถึงเรื่องราวในอัลบั้มชุดนี้วางแผนไปแล้วตั้งแต่ ยี่สิบสาม ธันวาคมปีที่แล้วนะครับแล้วก็อีกหลายหลายความพิเศษที่เกิดขึ้นนะฮะห้าข้อที่พิจิกาได้บอกกันไว้ตั้งแต่ช่วงแรกเพราะฉะนั้นผมว่าเพียงพอแล้วในการที่เราจะได้ไปนะครับซื้อแบบเต็มๆ
ค่ะ ค่ะ
แบบถูกกฎหมายโหลดแบบถูกกฎหมายมาฟังแล้วก็ลองเอ่อลองให้กำลังใจกันดูอย่างที่พิจิกาได้บอกไว้ขอบคุณมากๆเลยทีเดียวที่วันนี้มาร่วมพูดคุยกับเรานะครับขอบคุณมากครับผมอ่าเดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าพบกันในช่วงสุดท้ายครับผม
ถูกต้อง ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
จากนาทีที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อน